วันนี้ยังไง
เดี๋ยวไปพัดร้อน
พักร้อนอีกแล้วเหรอ
ใช่พัดร้อนแล้วสิ
อีกแล้ว พักตลอดเลยนะตัวเองยังไม่หายไข้ไหมอ่ะ
โอ้ยพัดฉันคันเองแล้วก็ไม่มาพัดอีกแล้ว
มาพักอีกแล้ว
ใช่
ยังมีน้ำมูกอยู่ไหมเนี่ย
พัดฉันคันแล้วก็ไม่บายแล้ว
ไม่บาย
แล้ว
คืออะไรอ่ะกินอะไรล่ะ
จะกินน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
นี่คือที่ทำจากมะม่วง
มีช้างด้วย เอาไหน พี่โป ไปนั่ง
สิงโตไง
ก็ได้ไปสั่งไปไม่แล้วเนี่ยของโตโชนี่เขา
เอา
ยืดเบิ้งเบิ้ง
มีชื่อไหมฮิปโปเนี่ย
โอเตมัส
ฮะ
โอเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปม่วง
ดูชูราเคฟาโรชอรัส
ฮิปโปม่วง
ค่ะ
ไม่มีปลาครับไม่มีครับ ลูกออสหรือเปล่า
ใช่ ยังเห็นลูกอ่อนคุยลูกอ่อน
มาถึงแล้ว เป็นไงบ้างรัน เป็นไงบ้าง ตรงนี้คืออะไร
อันนี้เป็น อันนี้คือพื้นหิน
พื้นหินครับ
ตัวนี้เป็นโคตรโทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์
ฉันชู่
โอเค
แล้วนี่ก็ได้ฉุกก้น
โอเคไปดูข้างนอกต่อ ล้างมือเนาะ
นี่ที่อาบน้ำเราเล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาอาบตัวตัวนี้
โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ว่าตัวนี้ไม่ใช่เปิดหอยด้วย
เฮ้ยมีทราย
เอาเลยช่วยทำงานได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มันคือโคมไฟแล้วเขามีแบบเขาเรียกอะไรล่ะมีทรายอยู่ในโหลแก้ว
ดูสิว่าทำงานได้ยังไง
อ๋อ
ยังไง
โอ้ยเปิดปิดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ จับได้ด้วยได้
ตรงนี้ก็มีเปลือกหอยอะ
นี่ไง มีโทรศัพท์
เปิดไงเนี่ย ว้าว
ไม่สวยนะ
มีอ่างอยู่ข้างนอกด้วยรัน
ดูแบบสีจะได้มีที่นอน ไม่มีที่นอนนะ
ที่นอน เฮ้ยตรงนี้สวยอะ ร้อนไม่ใช่เหรอ ร้อน ตรงนี้ก็ สระข้างล่างนะฮะ
ดูตอนนี้โคตรสวย
ฮะข้างล่าง อุ้ยจะเปิดทำไมปิดก่อนปิดก่อน <coughs> นี่คืออะไร อะไรไม่รู้
อันนี้
โอ้ยอันนี้ก๊อกน้ำ โอเคค่อยเปิดค่อยเปิดมาข้างในก่อนร้อนร้อนร้อนเข้ามาก่อน <coughs> ปิดก่อนปิดก่อน
เวลาไปได้ช่วยนะ
คืออะไรนะคืออะไร คุยห้องนี้ใหญ่นะ
ที่นอนเราก็ไม่อาบนะ
ห้องนี้ใหญ่จริงๆนั่นละนะ
ป๊าป๊า
หืม
เราพักกี่วัน
วันเดียว เฮ้ยแล้วออกมาก่อนสิ
เฮ้ยป๊าป๊าบอกว่าไปน้ำมุกไว้ทำไม
ไม่ได้เปิดนะ ปิดก่อนร้อน ตอนเย็นน่าจะมียุงละมั้ง เพราะเห็นก็มียากันยุง
บ้านสีม่วงเขียวเลย
อ๋อนี่เขาเขียนว่าปิดประตูด้วยยุงเข้า
อะไร
บอกว่าปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงเข้า
ยังไม่ให้
สบายแล้วจริงๆนะ
ป๊าป๊า
อะไร
เวลานอนเราก็เปิดโคมไฟ
แล้วมันยังกลางวันอยู่เปิดทำไมเรา
เฮ้ยยัง อยู่ไหนอะ
ในห้องน้ำ
ไหนล่ะ
อยู่ในห้องน้ำ
มันอยู่ไหน
เมื่อกี้ไม่ได้
ที่ก็มีที่ล้างจาน
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตว่ามีที่ล้างจานด้วยเหรอ
ก็ใช่อะมันพรีเมียมแบบตรงนี้แหละนะว่า
ระยะพรีเมียม แล้วจะไป ก่อสร้างซ่อมท่อซ่อมอะไรทำไม
รองเท้าได้อยู่ไหน
เดินสิโอ้บันไดสูง
หมวกก็ไม่ได้
เนี่ยสระว่ายน้ำ
อ๋อพรุ่งนี้เข้าถึงสระว่ายน้ำ
ใช่ถ้าเป็นห้องข้างล่างมันจะถึงสระ
เขาเอาแสงให้ทีนั้นก็ของเรา
แล้วฉันไปน้ำไม่แหละ
เดินดีๆเว้ยเฮ้ยมันจะตกน้ำอยู่แล้ว
ก็กลับบ้าน 4 90 บน
ใช่สระ
เธออยู่ห้องไหนนะ
นั่นห้องเอ้ยไม่ใช่อ่ะ
นั่นเลย
ไม่ใช่เราขึ้นบันไดใช่ไหม ขึ้นไปห้อง
ไปไหนแล้วล่ะ
ลานทางนี้ลานไม่ใช่ทางนั้น
อุ้ยมันร้อนนะเราไม่มีหมวก
ทางนี้ ไปจะไปแล้ว ตรงนี้มีน้ำตกด้วยอ่ะ อ๋อวันนั้นก็มาทางนี้วันที่มา staff party อ่ะ
มีปลาคาร์ฟตรงนี้
ว่าทำไมเขาดูงงๆตอนฉันชี้ไปทางนู้น
ไปได้ปลาคาร์ฟ
ล่า
เป็นวิลล่าใหญ่เหรอ
ทางเดินด้วย
มันเป็นวิลล่าใหญ่นะแล้วก็ บ่อนี้เหมือนน้ำมันไหลลงข้างล่างตลอดเลย บ่ออะไรอะไร ฮะ
ปลา ตรงนั้นอะ มาแล้วไม่รู้นะ
อ๋อโซนนี้จะเป็นแบบสระเล็ก
ไม่รู้
ๆไม่ลึกอะไรนะลงไป
ไม่ได้เอาชูชีพมา
ก็หายแล้วนะ มันลึกมัน
แต่ว่ายังไงมันไม่มีที่ นี่น่าจะเป็นพวกวิลล่า วิลล่าแพง
วิลล่าหรูเหรอ
นี่ก็น่ารักวิลล่า หรือไม่รู้มัน
วิลล่าดู
ตรงนี้ก็ไม่สระว่ายน้ำหมดแล้ว
ก็ทะเลไง ตรงนี้ก็ลึกแล้วเนอะแล้วเนอะเสื้อชูชีพมาเหรอ
ไม่เอามา
ก็ร้อนจริง ค่อยมาตอนเย็นอีกที ร้อนเกินไปอ่ะ นี่จะเป็น โซน private pool นะแบบ ลมดีวันนี้ ร้อนแต่ว่ามันก็มีลม หนูปลาคาร์ฟรัน
เขาเห็นน้ำเขาเล่นน้ำอยู่เลย
ปลา
นะ
ไม่ใช่ทางนั้น
โอ้ตรงนี้ก็ ไม่รู้ปลาอะไร เชื่อให้หน่อย
จะถอดเล่นเลยเหรอ เล่นเลยนะ
ไอ้โกเลีย เสียงที่ทุกคนเราพูด
ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนไป
วูดีดาชา
เมื่อกี้ เย็นไหม
เวลาจะเล่นไม่เย็นเลย
อย่ามาทางนี้นะทางนี้ลึก
ใช่
มัมหนีไปตรงนู้นแล้ว
ราฟานี่ก็รู้
แล้วดู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาลงไม่ได้เขาตีเอาแหละ
แชร์ครับเปลี่ยนเป็น water
เปลี่ยนเป็น water
water
ก็มันเป็น water อยู่แล้วอ่ะ
อะไร
กระแสน้ำก็คือ water อยู่แล้วเปลี่ยนเป็น
water เนี่ย
water อะไร
นะก็แค่ไหน
ทำไม
ข้างบนนู่นครับ
ตัวนั้นเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคนนี้แล้วคนนี้ล่ะ
ห้องคนอื่นไง
คนนี้คนนี้คนนี้
ห้องคนอื่นไง มาต่อตรงนี้เหรอ
ป้าแต่บ้านอาบน้ำสิ
เอ๊ะ ฝนโปรยแล้ว
เขาเป็นในนั่นแน่เลยนะ เพราะว่าจะดูเหมือนเอา
โอ้ย
เอานั่น
รถติด ที่เซน
น้องไปโรงเรียนแล้วน้องใช้ตังค์
ตอนนี้ไม่เห็นภูเขาเลยครับตรงนั้นฝนเต็มไปหมด
จะเห็นภูเขา
ไม่เห็นแล้วฝนตกหนัก
จะเห็นภูเขา
อันนี้ที่พลุเลยภูเขาเลยไม่เห็นแล้ว
จะเห็นภูเขา
มีอะไรนะ
มีฉันก็แยะแยะเลย มีหลายประเภทเลย
เกาะอะไร เกาะอะไร
มันก็ผสม
มัดฉม
เกาะมัดสุม
มัดสุม
มีเกาะ
เกาะมัดสุม
มีฉันได้กินด้วยกินพืชด้วย
สัตว์กินเนื้อกินพืช
มียีราฟหมีเสือ
น่ะ
ยีราฟมิ
ช้าง
นั่นเจ็บไปแล้วคุณจะพาน
ไม่น่าจะใช่แล้วถ้ามีเสือมีช้างมียีราฟเนี่ยเกาะคนละเกาะแล้วแหละ เรามาถึงร้านเสื้ออลันแล้วครับ
มันมีหลายสัตว์เลย
โอ้ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะตกหนักแล้วนะชุดไทยใช่ไหม
ใช่
ชุดไทยของอลันที่มาเข้ารูปนะเพราะว่ามันใหญ่เกินอลันใส่แล้วคอมันกว้างตรงนี้ก็เลยมาทำมาเข้ารูป
ป๊าป๊าดูสิ
อลันอย่าถอดเดี๋ยวมันดัง โอ้ยฝนตกหนักจนมองอะไรไม่เห็นเลย
เจ้ามันเห็น
เราจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเจ้ามัน
มาจบที่ร้านส้มตำ เช่นเคยนะ
นั่นนะดีนะให้ป๊าป๊าดูเนี่ยพอดีไหม
อุ้ยเสื้อเท่นะ ชุดไทยเหรอ
ใช่
แล้วตัวเองไม่มาอยู่ไปเปิดพัดลมแล้ว
โอ้ยเย็นอย่าเปิดพัดลมเย็น นวล
ไปนั่งโต๊ะในไหมอ่ะตอนนั้น
ไม่ได้สาดเรามันฝนมันสาดข้างนอกอ่ะ
ไม่ได้
ถ่ายไว้ก่อนเอาไว้เคลมประกันเอาพอถ่ายแล้วลมหายแล้ว
ป้า
เตรียมอะไรมาแล้วนี่ผ้าเอามาทำไม
คำถามก็คือพยาบาล
เตรียมพยาบาลมา
ขอเล่นพยาบาลเยี่ยมค่ะ
ของเล่นพยาบาล
เขาใช้สาววันนี้แล้วเปลี่ยน้
โอ
ตอนนี้สวยนะ
เฮ้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ
อันนี้อ่ะ
โอ้อันนี้มันแดงอ่ะ
นั่นก็แรงนะ
นี่มันแดง
โอ้ เสียอะไรเนี่ย
สีฟ้า
เสียอะไรดังก่อน
โอ้ยมืออย่าเปียกสิเดี๋ยวมันแตะไม่ได้ สีแดง
สวยนะเนี่ย มาดูว่าเราซื้อไปเล่นบ้าน ก่อน
ใช่ใช่